ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็คงเป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้าแล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะรับทราบกันแล้วนะครับผมว่าแชมเปี้ยนอันดับที่ 3 ของเรานะครับ นั่นก็คือ Tristana สุดยอด Yordle ปืนใหญ่จากกิจกรรม Yordle Expedition นะครับผมหรือว่าการผจญภัยของ Yordle ในที่สุดนะครับผมตอนนี้นะฮะก็เปิดมาให้เราสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครนะครับผมที่โหดมากๆอย่างแน่นอนนะครับขนาดว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเนี่ยผมยังรู้เลยว่าตัวละครนี้นะครับได้เป็นตัวที่มาพัง meta เหมือนกับตัวละครเหล่า Yordle ที่ผ่านมาทั้งสองตัว ก็คือตัวของลูลูและตัวของเคนเนนนะครับแล้วความเก่งกาจจริงๆของมันเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับสำหรับเจ้า Tristana เป็น ADC ที่มันเก่งแค่ไหนนะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับคอนเซปต์มันสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับตัวของ Tristana นะครับผมเป็นแชมเปี้ยน ADC นะครับซึ่งก็มีหลายคนนะครับผมเอาไป mid lane ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันส่วนนั้นนะเอาเรื่องของ ADC ก่อน ตัวของ Tristana นะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีและสามารถทำลายป้อมได้ไวมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวของ Tristana เนี่ยมี skill ในการแปะระเบิดไว้ที่ป้อมรวมถึงตัวแชมเปี้ยนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตี stack ไปที่ตัวของป้อมนะครับผมจะทำให้ป้อมเนี่ยได้รับ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาป้องกันป้อมดีๆเนี่ย Tristana นะครับสามารถพังป้อมได้อย่างรวดเร็วว่องไวเลย objective ไหนที่ว่าถึกและพังยากๆเนี่ย Tristana สอยแป๊บเดียวร่วงเลยครับผมเพราะว่า skill แต่ละอย่างของตัว Tristana เนี่ยมีทั้งรุกและรับได้อย่างดีเลยนะครับสามารถทำ combo ก็ได้ สามารถพังป้อมได้ก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับและหลายคนนะครับผมที่เล่นใน PC มาก็คงจะรู้ว่าเจ้าตัวของ Tristana เนี่ยมันสามารถเอาไป mid lane เพื่อเล่นสาย AP ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าความสามารถของ ultimate ของตัว Tristana เนี่ยเป็นตัวที่สามารถปิด damage ได้ค่อนข้างดีเพราะ skill ultimate เนี่ยเป็น damage เวทนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมก็ต้องมารอดูครับผมว่า Tristana เนี่ยจะเป็นตัว ADC เหมือนเดิมหรือว่ามีคนหยิบไปเลน mid lane แล้วเล่น AP แล้วปรากฏว่ามัน work ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกครับผมว่าเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับเกม League of Legends ในเวอร์ชันของ PC มากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเหมือนหลาย ๆ อย่างแต่บางอย่างไอเทมก็ยังไม่มานะครับรวมถึงตัว skill อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนใครนะครับผมที่สงสัยว่าตัวของ Tristana เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับทางผมนะครับผม Jinzwaru เนี่ยก็ได้ทำการทำคลิปอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ขวามือบนของทุกท่านได้เลยนะโดย Tristana นะครับผมก็มาพร้อมกับตัวละครเปล่าๆนะครับรวมถึงตัวของ skin ด้วยนะครับผมที่มาในแพ็คให้เราสามารถเลือกใช้จ่ายกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับซึ่งก็มีให้ซื้อเยอะแยะเลยนะครับผมว่าจะเป็นตัว bundle เอง หรือว่าจะเป็นตัวของแชมเปี้ยนแยก หรือว่าจะเป็นตัว skin นะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนะครับอันนี้ขออนุญาตสปอนเซอร์นิดนึงนะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมอยากจะซื้อตัวละครหรือว่าแชมเปี้ยน skin ต่างๆเนี่ยในราคาที่ถูกลงนะครับผมขออนุญาตแนะนำสปอนเซอร์สักนิดนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือ Coser Shop นะครับปลอดภัย 100% สามารถทักทางเพจลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะค้นหาใน Facebook นะครับ พิมพ์ว่า Coser Shop ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าบริการรวดเร็วประทับใจ และไม่ได้มีเพียงแค่เกม League of Legends Wild Rift นะครับผมมีเกมชั้นนำอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact PUBG ก็มีนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนช่อง Jinzwaru ก็อย่าลืมไปเติมที่ร้านนี้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าตัว Tristana เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ broken มากๆ เหมือนกับ 2 ตัวที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้นะครับผมใน rank นี่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยตัวละครอย่างลูลูและเคนเนนเต็ม rank ไปหมดเลยครับผมความโกงของลูลูเนี่ยก็คือตัวละครที่สามารถ support ADC ให้มีเลือดเพิ่มเข้ามาเฉยเลยนะครับผมแล้วก็มีถึง skill CC มี skill เพิ่มเกราะโอ้เยอะแยะครับผมเพิ่ม damage ก็มีเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวลูลูรวมถึงตัวเคนเนนครับตอนนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมจัด tier ขึ้นมาเนี่ยผมยกให้เป็น tier S เลยทีเดียวเพราะความสามารถของเคนเนนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฆ่าก็เก่งนะครับหรือว่าจะเป็นการเปิด fight ด้วย skill ultimate นะฮะซึ่งตัวของเคนเนนนะครับผมมีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดดันในเลน การสู้ใน fight นะครับที่สำคัญคือใน fight จะโหดมากๆเลยเพราะว่า skill ultimate ของตัวเคนเนนเนี่ยสามารถปล่อยแบบหมู่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครช่ำๆเนี่ยช็อตที5ตัวเพื่อนทำ damage รวมกันได้เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวจัดๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของเคนเนนก็หวังนะครับผมว่า Tristana นะครับจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ OP เพราะว่าเพื่อนเปิดมาขนาดนี้ก็ต้องโหดตามใช่ไหมล่ะครับและที่หลายๆคนอาจจะกังวลนะครับนั่นคือ 2 ตัวละครที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากนี้นะครับนั่นคือตัวของคอกิและตัวของทีโมถ้าเกิดว่าเล่นมาปุ๊บ 4 ตัวละครอย่างเคนเนนลูลูคอกิและ Tristana เนี่ยโหดหมด แล้วปรากฏว่าทีโมเนี่ยที่ไปอยู่คนสุดท้ายของเพื่อนเลยเนี่ยอยู่ไกลสุด ปรากฏว่าไม่โหดขึ้นมาเนี่ยผมว่ากล่อยเลยนะครับผม main ทีโมคงจะต้องเสียใจมากๆเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 16 ในตัว Tristana ที่มาก็มาตามแผนที่ทาง Riot ได้วางไว้นะครับทีนี้ก็เหลือแค่ 2 ตัวนั่นคือตัวของคอกิซึ่งคอกิจะมาในวันที่ 19 นี้แหละครับ และตัวของทีโมจะมาในวันที่ 22 ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าแชมเปี้ยนที่ถูกปล่อยออกมาในอนาคตเนี่ยจะ OP มากแค่ไหนนะครับผมรวมถึงถ้าเกิดว่าจบกิจกรรมนี้แล้วจะมีกิจกรรมอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าแอบได้ยินมาว่าวงเล็บนะครับผมว่าเป็นข่าวลือ นั่นก็คืออาจจะมีกิจกรรมของ Tristana ก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็พูดเป็นข่าวลือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าหลังจากกิจกรรมการผจญภัยของเราโยเดลเนี่ยจะมีภารกิจหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันในเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมส่วนคลิปการสอนหรือว่าการแนะนำรีวิวตัวละคร Tristana นะครับผมก็รอได้เลยนะครับผมหลังจากที่จบคลิปนี้ไปประมาณ 1 วันนะฮะก็อาจจะปล่อยออกมาเลยยังไงก็รอดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิว Tristana นึกถึงข่าว League of Legends Wild Rift นึกถึง Jinzwaru ครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
Once a Bandle Gunner, always a Bandle Gunner. Let's get this party started. Fire at will! Bandle Gunners want shortcut! Look out below! Now you see 'em. You want some? Come on! Ready, aim, fire!